Sribal ชาแนลมาแล้วเจ้า เขลางค์แดนนครถิ่นไทยงาม สวยสมนามเป็นเมืองพุทธศาสนา มาแต่ก่อนเก่า สืบสาวกันนานมา ทั้งพลเมืองแข็งกล้า ต่างมุ่งหน้ารักษานคร วัดพระธาตุงามล้ำเลิศประเพิดแพร้ว วัดพระแก้วเคยประทับอยู่เก่าก่อน วัดเจดีย์ซาว ชื่อเสียงลือขจร แม้นใครได้ไปเห็นก่อน ต้องกลับย้อนมาชมอีกครั้ง สาวงามที่เกาะคาน่าชม ผุดผลาดผิวบ่ม เด่นงามเหมือนจันทรา ต่างอยู่สุข ประกอบการอาชีพสมาร์ท เบิกบานสำราญอุรา นั่งรถม้าสุขใจ ขอพรวอนเจ้าพ่อประตูผา แล้วเลาะมาเพลินชมถ้ำผาไทย งามอย่างผุดผาด นี่ละดินแดนไทย เขลางค์นครยิ่งใหญ่ ใช่อื่นไกลลำปางถิ่นงาม Sribal ชาแนลนะเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อ Sribal ชาแนลตวยนะเจ้า